สวัสดีครับ
มันก็เล่นมันคลายเครียดมันไป
แฟนดูยูทูบทุกท่าน สำหรับวันนี้ ผม ไม่มีแม่ครับแม่ก็ตาย ผมอยู่กับยาย แล้วก็ผมอยู่
เขากำลัง on อยู่ on เฟซอยู่
แล้วผมอยู่สะพานหิน อยู่อำเภอนุราย แล้วก็เนี่ยผมอะ จะร้องเพลงให้ คุณฟังครับ แต่ร้องไม่เพราะนะ ทงฟังเอาหน่อย <coughs> อาจจะมีบางทีดูสับสน มีใครไหมสักคน รับลง ฟังเรื่องราว บางที่มี บางทีเมืองไม่มี มันคือนรกดีๆ บางทีต้องก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉา อยู่ใครพ้นครอบครัวทำไมถึงมีแต่ตัว แต่ตัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคนพอครับ
อืม
พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเอียงมาก เดี๋ยวอ้วนมาก แล้วทุกคนผมอะ แม่ก็ตายเป็นเบาหวานเป็นมะเร็ง ตายเมื่อปีใหม่ เมื่อปีกายเนี่ย เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมลำบากมาก ผมอยู่กับยายก็ ให้วัน40ก็ พอ ยังหาใช่แล้ว ผมมี พี่น้อง5 คนครับแต่พี่น้องไม่เคยสนใจ ผมน้องผมลืมแล้ว ว่ามีพี่พิการอย่างเนี้ย เคยเข้าใจเนาะ ของเรา เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกจะทำก็ได้ ผมนะมีความฝันอยากเล่นตลก อยากเล่นตลกแล้วก็ผมนะ มีความฝัน อยากทำอะไรให้ได้ตัวเองอยากมีที่มีบ้าน แล้วที่บ้านขายหมด แม่ ที่ตายไปขายหมดไม่เหลือให้ผมเลย แล้วคงสงสารผมหน่อยครับ สงสารหน่อย เผื่อมีหมามองเอ้ยมีแมวมอง ให้เล่นตลก
ขึ้นมาเองบัว
แล้วก็ผมอะ เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายใหม่ ขอบคุณครับ